วันนี้ขอโพสต์ Facebook ก่อนนะเจ้า <laughs> แต่ละหงนี่กล้าไปถ่ายมา ดอกงามงามเดี๋ยวโพสต์ก่อน วันนี้ สวัสดี วันจันทร์เฮ้ไม่ใช่วันจันทร์เนาะวันนี้เป็นวันเสาร์นะเจ้าวันเสาร์ สวัสดีวันจันทร์รายงานตัว ตกลงจะเอาวันไหนกันแน่เอาวันเสาร์ก็แล้วกันเนาะ สวัสดีวันเสาร์ สุขสดชื่นแจ่มใสนะเจ้าสวัสดีทุกคน พี่ตี๋หิดรายงานตัวจากฝรั่งเศสอีหวะนะเจ้ามาถึงฝรั่งเศสละเนาะเช็คอินก่อนนะเจ้าสวัสดีวันเสาร์เจ้ารายงานตัว เช็คอินก่อนเช็คอินที่ เมืองปารีสฝรั่งเศส รู้สึกมีความสุขแฮะ โพสต์ก่อน รูปนี้จะต้องเอาสักห้าร้อยไลค์เนาะห้าร้อยไลค์ โอเคโพสต์ไปละโพสต์เลยอุ๊ยใครจะมาไลค์คนแรกต้องไม่แหววแน่ๆเลย เลย เพราะพี่ตี๋ โพสต์ Facebook กะ เดี๋ยวน้อง ไปคลิกไลค์ก่อน พี่ตี๋ ถ่ายที่ไหนอ่ะ งามดี เฮ้ถ่ายที่ไหนอ่ะพี่ตี๋ พี่ตี๋ฮิตถ่ายที่ไหน ค่ะ น้องติดสีนี่ก็ได้ เปิ้นก็เช็คอินแล้วหรอว่าถ่ายที่ปารีสฝรั่งเศสอ่ะ อย่างหูจักอ่านแคปชั่นหูจักพอแคปชั่น เปิ้นเช็คอินบอกแล้วหรอ ว่าที่ปารีส แฮะ น้องก็หูแล้วหรอว่าเช็คอินที่ปารีสอะแต่แค่หูอะว่าถ่ายตรงจุดไหนอะ พี่ตี๋ยังอธิบายบอก ต้องให้ได้ถาม เวลาเปิ้นคอมเมนต์ถามว่าถ่ายที่ไหน ก็ อารมณ์เสียพี่ตี๋นี่จิไรอะไวทองกะ น้องแค่หูอะว่าถ่ายที่ไหนณจุดไหนเอี่ย บอกรายละเอียดแหละบ้านไข ตำบลไหนอำเภอไหน ล้ำหายล้ำเหลืออันอัน inbox มาถามไป เนาะ inbox มาถามปี inbox มาถามพี่ตี๋หิดก็แล้วกันนะเจ้าว่าถ่ายที่ไหนอำเภอไหนอ่ะเดี๋ยวจะไปบอก ให้หูกูเรื่องเลยเนาะ ก็ต้องให้หูอะกะ น้องชอบ ไง หูก็ นะ แปลว่ายังอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ โห ก็แปลว่าเสือก เสือก เจ้า ปะละบอพี่ตี๋ ลืมบอกไปนะว่าน้องจื้อติดสีนะเจ้าติดสีกับ พี่ตี๋หิด กับซีรีส์ใหม่นะเจ้าก็ อู้เองเออเอง เป็นเองนะเจ้า บอกว่าจะเป็นพี่ ตี๋หิด นะเจ้าหรือ น้องติดสีเจ้า ก็เป็นเรื่องราวของ พี่น้องฝาแฝดสองคนนะเจ้า พี่ตี๋หิด กับน้องติดสีก็จะมาเมามอยอู้กัน ก็อู้คนเดียวนะเจ้าแต่ก็เป็นคนสองบุคลิกนะเจ้าเรามาดูนะเจ้าว่า ระหว่าง น้องติดสีกับ พี่ตี๋หิดจะ เป็นจะใด ติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้เอามอกมาให้ประดี สวัสดีเจ้า โอ้พี่ตี๋หิดอู้แหละ สวัสดีเจ้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้าแคร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องมาดามตี๋วีซ่าตัวนะเจ้าอย่าลืมพบกับซีรีส์ใหม่นะเจ้าพี่ตี๋หิดกับน้อง ติดสี เจ้า มาดามตี๋วีซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะ ปอละบอเจ้าบ๊ายบาย